ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสเก็ตข่าวหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกไปแบ่งแต้มอตาลันตาแบบใจหายใจคว่ำหรือจะเรียกแบบนี้ก็ได้ครับว่า ไม่แพ้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว ในเกมนี้แมนยูนอกจากจะเข้าร่วมโครงการคนละแต้มกับอตาลันตาแล้ว ก็ยังได้เห็นฟอร์มนักเตะที่แฟนผีอาจต้องสักการะกราบไหว้ในช่วงผลงานทีมผีแดงยังไม่นิ่งอย่างอีริกไบยี่อีกด้วย ก่อนเกมเนี่ยแฟนบอลปีศาจแดงก็ต้องมีหวั่นๆกันบ้าง เพราะวิกเตอร์ลินเดเลิฟก็มาเจ็บ ต่อมาราฟาเอลวารานก็มาเจ็บ ส่วนกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กควายพวกเราก็อยากเริ่มต้นใหม่กับแม็กควายคนเดิม แต่ก็เริ่มใหม่กับเขาไม่ได้สักทีทำหน้าที่เดอะแบกแนวรับเนี่ย ก็ต้องบายี่รับจบอย่างที่เห็น ส่วนอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานก็ confirm แล้วว่า เจ้าตัวเจ็บบริเวณ hamstring ส่วนจะต้องพักนานขนาดไหนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันเสาร์นี้ เขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอน มารอดูกันครับว่านาโอเล่จะปรับปัญหาตรงนี้ยังไง ยังคงเล่นเป็นแนวทางของตัวเองต่อไปหรือไม่ ยังไงก็ขอจุดธูปอัญเชิญใบยี่ร่างทอง เพื่อเป็นเดอะแบกเกมรับให้ได้นานที่สุดก็แล้วกัน ส่วนดอนนี่ฟันเดอร์เบกว่าที่ลูกเขยเบิร์กแคมป์และจาดอนซันโชที่ก่อนหน้านี้แฟนบอลเรียกร้องกันยกใหญ่ว่า อยากเห็นทั้งคู่ได้ลงสนามบ้าง ล่าสุดนาโอเล่ก็จัดไปให้อย่างสาสมใจ ด้วยการเปลี่ยนมาลงพร้อมกันซะเลย แต่เปลี่ยนตอนปาเข้าไปนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะ ไม่รู้นะแกรอใครมาตัดริบบิ้น แม้ว่าชั่วโมงบินในสนามจะไม่เยอะมาก แต่ในเกมนี้ดอนนี่และซานโชก็สร้างความฟินให้กับแฟนผีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โดยเฉพาะดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่มาลงแล้วเกือบทำประตูชัยได้ด้วย ส่วนซานโชก็มีจังหวะลากเลื้อยสวยๆให้เห็น โดยรวมแล้วอยากเห็นทั้งคู่ลงสนามนานกว่านี้ครับ ลงมาแล้วมีชีวิตชีวาแบบนี้ โอเล่ต้องให้โอกาสต่อเนื่องอย่างแน่นอน จัดไป ส่วนประเด็นหัวร้อนหลังเกม สองตำนานอย่างพอลสโคและริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาแสดงความเกรี้ยวกราดเกี่ยวกับทีมรักของตัวเองแบบยับเยิน โดยเริ่มจากพอลสโคที่จวกสามแข้งของแมนยูไนเต็ดอย่างพ็อกบา แม็กควายและเดวิดเดเคอาอย่างไม่เกรงใจ โดยเขาบอกว่านี่เป็นอีกครั้งที่ทีมเล่นเกมรับกันได้อย่างน่าตบกะโหลก ไม่รู้เหมือนกันว่าแม็กควายมีอาการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า หรือเมาค้างมาจากไหน ส่วน เดเคอา ก็น่าจะเซฟได้จากจังหวะเสียประตูแรก มันน่าผิดหวังมาก ที่เขาปล่อยให้ลูกบอลหลุดเข้าไปแบบนั้น ในกรณีของพอพ็อกบา สโคนี่แทบจะฉุนขาดและบอกว่าพ็อกบายังเล่นแบบโง่ๆ เหมือนเด็กไม่รู้จักโต เขาอายุ ยี่สิบแปด แล้วนะ ยังติดนิสัยลูกช่างคลึงอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไปเพื่ออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้เรื่องสัญญาที่กำลังจะหมดของเขาเนี่ยมันมีผลกับฟอร์มการเล่นขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ส่วนทางริโอเฟอร์ดินานด์ที่ยังรับหน้าที่เป็นกูรูให้กับทางช่อง บี ที Sport ได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้าแมนยูไนเต็ดยังเอาฟอร์มที่เล่นกับอตาลันตาไปเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อีกนะ ไม่อยากจะคิดสภาพเลย แม่คุณเอ๋ยว่าพวกเรือใบจะมาบุกขยี้แมนยูไนเต็ดอย่างเละเทะขนาดไหน เพราะทีมของโอเล่ยังเล่นเกมรุกกันได้เหมือนเทเลทับบี้ ส่วนเกมรับก็พร้อมจะเสียประตูตลอดเวลา และยิ่งเกมหน้าจะไม่มีวารานอีกด้วย ก็คงต้องลุ้นให้พี่เจดโดหรือพี่โดระเบิดฟอร์มอย่างเดียวละมั้ง ถึงจะรอดในเกมนัดหน้าได้ โดยเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ มันเป็นบททดสอบความแข็งแรงของขาเก้าอี้กุนซืออย่างโอเล่กุนนาโซลชา ซึ่งมันก็น่าติดตามเหมือนกันครับว่า เพราะถ้าหากแมนยูไนเต็ดยังคลำหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอ หรือยังมีฟอร์มที่วนลูปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความอดทนของบอร์ดบริหารจะมีให้กับน้าโอเล่ก็คงจะสิ้นสุดกันแค่นี้ แต่ยังไงก็กราบเรียนตรงนี้ว่าไม่เอาแล้วนะครับ ห้าศูนย์ สุดท้ายก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะมันขนาดไหน อยากให้เพื่อนๆสะกิดคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าเห็นด้วยกับสองตำนานอย่างพอลสโคและริโอเฟอร์ดินานด์ไหม ก่อนจบคลิปนี้ไป และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จานบีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จานบีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ